สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ JibJib Show นะฮะ ในวันนี้ สาวๆน่าจะอยากรู้กันนะครับว่าวิธีการอ่อยหรือการที่ผู้หญิงอ่อยผู้ชายเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่ เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์สาวๆว่าเขาทำกันยังไงแล้วเรื่องราวที่เขาเคยทำเนี่ยมันเป็นยังไง <laughs> ฮะ <laughs> ตามไปชมกันเลยครับ คุณบุตรเคยอ่อยผู้ชายไหมครับ
ก็เคยนะคะ
ไม่เคยอ่อยผู้ชายเลย
เคยค่ะ
วิธีอ่อยที่ work ที่สุดตั้งแต่ อ่อยมาคือยังไงครับเล่าให้ฟังนิดนึงแล้วเดี๋ยวน้องๆเขาจะได้เอาไปเป็นวิทยาทานนะครับ
ก็แบบว่าโทรศัพท์หายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ สะดุดสะดุดไปชนอะไรอย่างเงี้ยขอโทษค่ะอะไรก็ได้มองตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็จบ
ก็
แล้วแล้วพอหลังจะมองตาเขาเขาจะให้เบอร์หรือว่าเราไปขอเบอร์เขา
ก็หลังจากนั้นก็เป็นหน้าที่ของเขาอะค่ะ
ก็คงต้องใช้สายตาค่ะ
มองกล้องแล้วทำมองกล้องแล้วทำสายตาอ่อยเหมือนแบบที่เคยอ่อยที่เอาแบบว่าเอาแบบว่าให้คือคือมองปุ๊บแล้วเขายอมขอเบอร์เราอะ โอ้โห อันนี้ดูดูแล้วเหมือนกับน้องต้องใช้ยาหยอดตานิดนึงนะ <laughs> แล้วนอกจาก สายตาแล้วเนี่ย อะไรที่เราใช้อ่อยผู้ชายได้อีกอะ
หน้าอก
โอ้ อ่าไหนรบกวนขอดูอ่อยโดยหน้าอกหน่อยได้ไหม เวลาผู้หญิงเนี่ยเขาทอดสะพานให้ผู้ชายหรือว่าที่เขาอ่อยผู้ชายน่ะ แล้วนั่นนี่เคยทำเหมือนปะ
อ่อยยังไงอะคะถ้าเกิดว่าสมมติแบบอ่อยเป็นจริงเป็นจังเงี้ยไม่เคยแต่ถ้าเกิดสมมติแบบว่าสนใจใครอะไรเงี้ยแค่แบบ ก็คือมองมองนานนิดนึงมองจนกว่าเขาจะรู้ตัวหันมาแล้วก็แบบอาจจะแบบยิ้มให้นิดนึงอะไรเงี้ยแล้วหันกลับไป
นานกี่วินาทีประมาณ
ต้องให้เกินสามวินาทีอะค่ะ
มองกล้องหน่อยได้ปะ อ่าหนึ่งสองสาม โอเคโอเคโอเคน้องเมย์เกิดมาเนี่ยเคยอ่อยผู้ชายมาก่อนป่ะ
ไม่อ่อยเลยอะดึงเลย
โอเคแล้วเมย์คิดว่าการที่ผู้หญิงทำอย่างนั้นเนี่ยมันโอเคไหมเผื่อน้องๆดูจะไปทำตามอ่ะ
ไม่รู้ว่าด้านได้ไออด
ด้านได้อายอดน้องๆจำไว้นะครับ
อย่างมากก็แค่ส่งยิ้มธรรมดาค่ะ
งั้นงั้นงั้นต้อมลองแบบว่าสาธิตวิธีที่ต้อมเคยทำแล้ว work กับแบบส่งยิ้มแล้วทอดสายตากับกล้องหน่อยดีว่าก็ต้องทำยังไงหนึ่งสองสาม
ส่งสายตาส่งสายตา
เอาไปคุณส้มส่งสายตาแล้วคุณแบงค์
ทำหน้าดุๆค่ะ
เออนี่แบบใหม่ทำหน้าดุดุ ทีละคนผมขอส่งสายตากับกล้องก่อนหนึ่งลองลองทำดูสาธิตหนึ่งสองสาม อ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูคุณแบงค์นะคุณแบงค์จะทำหน้าดุดุแล้วผู้ชายจะขอเบอร์เดี๋ยวดูนะหนึ่งสองสาม โอเค
ใช้สายตาจิก
เดี๋ยวลองจิกหนึ่งสองสาม โอ้ โอเคโอเค
ใช้สายตาจิกแล้วก็เต้นพอให้มีลุ้นอะไร
โอเค Jib ขอข้อแรกก่อนใช้สายตาจิกลองจิกกล้องนี้ โอเคข้อสองเต้นให้มีลุ้น ผมว่านะเต้นไม่ค่อย work อะ ตรงนี้ work กว่าเยอะ ท่านผู้ชมครับแล้วที่เห็นนั่นก็คือวิธีการจิกสายตาของสาวๆที่ทุกคนพูดเหลือเกินว่าวิธีนี้ work ลองดูนะฮะถ้าดูอยู่บ้านคนเดียวก็อาจจะเพ้อได้ นะครับขอบคุณครับ